จ้า กลางสวนนะคะ เวลา 10 โมงเช้า มาดูพ่อตาทำความสะอาด ตัดหญ้าให้อะโวคาโดค่ะ ส่วนได้ยินเสียงไหม แดดจัดอะโวคาโดยายดูมีปัญหาเลย แต่ก็งามแล้วล่ะจ้ะ พ่อตาตัดหญ้า ไม่ใช่คนงานนะ ไม่ใช่คนงานนะ พ่อตา <laughs> ตัดหญ้า ถ้ามีฝนลงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ เราก็ต้องมีปัญหากับหญ้า นี่จ้ะ อะโวคาโดแล้งจัดปีนี้ ออกยอดใหม่ ตาก็เลยมาทำความสะอาดหญ้าให้ สักใช้น้ำมันสักถังหนึ่งนี่ก็ใช้ไม่เยอะหรอกจ้ะ ตัดพอร้อนๆแกก็จะลงไปพักจ้ะ นี่เขาก็โตแล้วนี่ปีเดียวค่ะ ปีเดียวอะโวคาโดตรงนู้นเป็นมะม่วง <laughs> กลับจากทำงานก็ ช่วงนี้เป็นช่วงพัก เป็นเวลาพักทำงาน เดี๋ยวก็จะต้องไปหาลูกค้าอีก 4-5 วันแกก็เลยทำความสะอาดหญ้าให้ คนงานประจำสวน <laughs> งานประจำสวน นี่อะโวคาโดต้นนี้ นี่ สูง อันนี้2 ปีค่ะ อันนี้2 ปี ยายยังไม่รู้ว่าได้ผลอะไร แต่ว่าเป็นบูธ70พันบูธ70ถอดยอดใหม่ พ่อตาก็เลยเดี๋ยวจะทำหญ้าให้พอได้เดินสะดวก ก็อย่างนี้แหละค่ะ ชาวสวนก็ต้องมีทำหญ้า โอ้ ของฝรั่งอหย่างน้อนี่เนาะกินได้หรือยังเนาะสงสัยยังไม่ได้ ก็ทำไปค่ะ ลำไยก็งามอยู่ พอฝนเข้ามาก็อย่างเงี้ยสดใสค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก <laughs> ให้กำลังใจตา วัสนีจ้า